โอ้ คุณผู้ชม สวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับ <sighs> จริงๆแล้วผมอัดคลิปนี้ไปแล้ว แต่ว่าผมลืม <sighs> ลืมกดอัด <laughs> โอ้พระเจ้า ดูสิครับ ถามว่าของพวกนี้มาได้ยังไง จริงๆแล้วผมไปเจอปราสาทของ piglin ฮะ ผมเลยได้ของพวกนี้มาจากในกล่องแบบ loot chest นะฮะ เป็นกล่องที่อยู่ในปราสาทนะฮะ โอ้ คุณผู้ชมลืมอัด ให้ตายเถอะ นี่มันอะไรกันนี่ ผมกำลังจะไปเก็บของฮะ แต่ผมเจออีกที่หนึ่งฮะ นู่น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปราสาทของ piglin หรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะใช่นะฮะ อาจจะไม่ใช่ biome อะไรสักอย่าง อาจจะเป็นปราสาทนั่นแหละ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ โอ้โห ลืมกดอัด โคตรจบเลย เดิน ผมเดินไปไกลถึงนู่นเลยฮะ นี่เห็นไหมฮะ ที่ผมต่อ cobblestone น่ะ ผมอ้อมไปนู่นนู่นนู่น จริงๆแล้วเป้าหมายของคลิปที่ผมอัดเมื่อกี้ ผมต้องการที่จะไปหาปราสาท Nether ปราสาทที่เอ่มมี มี มี Nether wart แล้วก็มี มี blaze ด้วยฮะ เพราะผมต้องการที่จะหาอุปกรณ์ในการปรุงยาฮะ โอ้ แต่ผมหาไม่เจอฮะ เอาไม่เป็นไร งั้นคลิปนี้เราแก้มือเราจะไปตามหาปราสาท Nether กันให้ได้ฮะ ผมกลับบ้านเก็บของกันดีกว่า ผมรู้สึกว่า biome นี้มัน ถ้าวางหีบไว้มันน่า มันน่าจะไม่ปลอดภัย โอ้ biome นี้แก๊สอะไรพวกนี้มันจะเกิดด้วยฮะ โอเค เรากลับไปก่อน เซ็งมากครับคุณผู้ชม กดไลค์ด้วยนะฮะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอ้ โอเค เก็บของไป อุปกรณ์ ไอ้เก็บไว้ในนี้ก่อนก็ได้ขี้เกียจ <laughs> นี่คือของที่เราได้มานะฮะ โอ้ เราเอาเสื้อทองไปด้วย piglin จะไม่ตีเรานะฮะ ถ้าเราใส่เสื้อทอง แต่เว้นแต่ว่าเราจะไปเปิดหีบที่นั่น มันก็จะฆ่าเรา มันก็จะฆ่าเราอยู่ดีฮะ โอเค ผมรู้สึกว่าต้องทำอันนี้เพิ่ม โอ้ efficiency เอามาฟิวชั่นกัน เอามา mix กัน very good โอเค ไม้ ไม้ ไม้เอาไปเพิ่ม เอาอันนี้เก็บ เอาสติ๊กไปด้วย จะได้ไม่ต้องคราฟหลายๆรอบ โอเค ผมว่าโอเคแล้วแหละ อาหารแค่นี้ก็น่าจะพอนะ หรือไม่พอ เราก็มีข้าวที่เราเก็บเกี่ยวไว้ด้วย มาทำเป็นขนมปัง โอเค ไป โอ้ หินแค่นี้ไม่พอหรอกฮะ มีหินเพิ่มไหม เรายังไม่ใช้ดินในการต่อฮะ เพราะมันจะถูกแก๊สยิงได้ง่ายครับ แก๊สไม่สามารถทำลายวัสดุที่แข็งๆที่อยู่บนโลกได้ เช่น cobblestone มีอะไรอีกฮะ โอ้ แต่หินไม่มีนะฮะ <laughs> ทำยังไงดี ผมไม่ได้ขุดหินเพิ่มเลยอะ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอเนอะ เอานี้ไปเพิ่มก็ได้ นี่ แค่นี้ก็น่าจะพอแหละเนอะ ไม่นะ ไม่มีหินเลย โอเคลุยกันต่อฮะ เราลืมอะไรหรือเปล่า ไม่ลืม สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือโล่นะฮะ piglin ก็ตีแรงมากๆนะ ในช่วงแรกถ้าเราไม่ได้มีชุดเพชร จะลงไปไงเนี่ย งั้นเอางี้ ระวังระวัง สิ่งที่มา Nether นะฮะ ข้อควรระวังนั่นก็คือ ลาวา เหว เพราะมันมีอยู่ทั่วไปเลยฮะ ลาวาจะไหลเร็วเป็นพิเศษฮะในนี้ โอเค ว่าไง เราเป็นพวกเดียวกันนะ เราเป็นพวกเดียวกันแล้วนะ ไม่ เป็นพวกเดียวกันแล้ว ถ้าเราช็อต แล้วถ้าเราช็อตชุดเพื่ออะไร มันจะฆ่าเราแน่ๆ โอ้ ลืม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  ผมไม่ได้จดพิกัดประตูไว้ แต่คาดว่าน่าจะได้อยู่ เราไม่เจอปะ โอ้นึกว่าปราสาท Nether เราไม่เจอปราสาท Nether แต่เราเจอปราสาท piglin อีกแหล่งหนึ่งแล้วฮะคุณผู้ชม อืม อันเนี้ยน่ากลัว อ่า เพราะบางทีแบบพื้นมันจะยวบลงไปเลยฮะ ไม่เจออะไรเลย ผมอยากเจอ Nether Fortress ปราสาทนะปราสาท ไปไปไป ขึ้นไปบนนี้ อันแน่ อู้ โอเคพื้นแบบนี้ปลอดภัยฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นมาอะไรกันฮะคุณผู้ชม <laughs> โอ้ว้าว ดูนั่นสิครับ อะไรกันนี่ นั่นผมไม่ได้ไปวางเองนะเนี่ย มันเกิดขึ้นโดยตามธรรมชาติ <laughs> ใครเคยเจออะไรแบบนี้ช่วยคอมเมนต์บอกทีฮะ โอ้ นี่ก็คืออีกหนึ่งความความเฟี้ยวของแบบนี้ เราจะขึ้นไปยังไง เราต้องขุดเข้าไปแล้วฮะ ดูเหมือนว่าปราสาทนี้ใหญ่เลยนะ ปราสาทที่ผมเจอก่อนหน้านี้มันไม่ใหญ่ฮะ มันไม่ใหญ่แบบนี้เลย โอ้ ว้าว อู้ สุดยอด อุดก่อน อุดก่อน ว้าว เก็บไป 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 อันนี้ banner pattern เอาไป เอาไป เอาไว้ทำ banner ได้ เอานี้ไปด้วย เอาไปตกแต่งได้นะ สวยๆงามๆ เออว่าไงเพื่อนเราไม่ได้ขโมยอะไรเลยนะ อู้ อดใช่ไหมเนี่ย นั่นไงอด เดินระวังระวังฮะ จริงๆกล่องมันจะสปอนอยู่ในนี้เยอะเลยฮะ มีตัวอะไรนอกเหนือจาก piglin ไหมเนี่ย นั่นไง โอ้เราเจอกล่องด้วย ถ้าเราเปิดตรงนี้นี่ <gasps> โอ้ ตกใจหมดเลย อืม เยี่ยม จริงๆไอตัวเล็กๆแบบนี้มันฆ่าเราได้เหมือนกันฮะ มันมี spawner ของมันอยู่ฮะ ไอตัวเนี้ย เรายังไม่ขุดนะฮะ เราสามารถทำฟาร์มไอ้นี่ได้ โอ้คุณผู้ชม ดูสิเราเจออะไร ไม่รู้เก็บไปก่อน ทอง โอ้แย่แล้ว โอ้มันเอาทองเราไปอะโอ้บล็อกหนึ่งเนี่ย นี่อะไรเนี่ย แย่แล้ว มันเตรียมตัวที่จะฆ่าเราแล้วฮะคุณผู้ชม เราไม่ควรที่จะเปิดกล่องแล้วก็ขุดบล็อกต่อหน้ามัน ไปไปไป โอ้ เป็นไงล่ะ รู้สึกหงุดหงิดมากละมากมากขึ้นมาแล้วล่ะสิ เออ เออ นี่ไง spawner ของมัน โอเค ผมว่าผมควรกลับก่อนนะฮะ อืม ทางขึ้นเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้ อืม อะไรวะเนี่ย ทางออกอยู่ไหน โอ้ ไอ้นี้ทางออก เจอแล้ว ลงแบบนิ่มๆ อุ้ย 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 อ้า <laughs> ไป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  ไม่อยากจะเชื่อนะฮะ เราจะได้กางเกงเพชรมาด้วย สุดยอด จริงๆแล้วปราสาทบอกว่าปราสาทของ piglin มันมีหลาย มันมีหลายโครงสร้างฮะ โครงสร้างที่แบบเป็นตรงกลาง เหมือนจะเป็นโรงงานเลยฮะ เหมือนอันนี้จะไม่น่าใช่ทาง ที่เราจะมา เรามาอย่างทางไหนเนี่ย อ๋อ ผมรู้ละ เรามาอย่างทางนี้ จริงๆของที่ได้มาก็คุ้มนะฮะ คุ้มกว่าการที่เราไป Nether Fortress แต่สิ่งที่หาไม่ได้เลย นั่นก็คือ Nether Wart ฮะ เรายังเป็นที่จะต้องไปหา Nether Fortress ให้ได้ เอาไว้ตรงนี้ โอ้ อืม นั่นแน่มีอีกตัวหนึ่งแหมได้ร่มแล้วเก่งอย่างเลยนะ เก็บของก่อน เก็บ เราจะใช้กางเกงเพชรไปเลยฮะ เพิ่มบารมีให้กับตัวเรา เก็บไว้ก่อน เก็บไปก่อนนะ เก็บไปก่อน โอเค เยี่ยมยุทธฉลุย เหมือนเราจะไม่เจอปราสาท Nether Fortress แต่เราก็เจอปราสาทนี้ยอมใจไปก่อน ก็ได้เหมือนกัน ก็ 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 ก็ได้อยู่ <laughs> ก็บอกว่าก็ ก็ได้อยู่ ไป พวกแร่ พวก glowstone อะไรพวกเนี้ย ผม เดี๋ยวผมมาขุดนอกรอบก็ได้ฮะ ไม่ใช่ปัญหา เราไม่ปล่อย เราไม่ปล่อยเซิร์ฟแบบนี้ อยู่แล้ว อันนะ อืม ทางเข้า อ๋อ ขุดทำไมวะเนี่ย โอเค Very good very good แล้วตอนเข้าเราเข้าทางไหนวะเมื่อกี้ เราขุดเข้าไปทางไหนกันนะนะ ขุดไป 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 โอ้ เราเจอทางออกแล้วฮะ ใช้หินนี้ด้วย เราจะได้รู้ว่าเรามาทางไหนบ้าง เฮ้ย เหมือนจะไม่ใช่ครับคุณผู้ชม ยิ่งขุดก็ยิ่งหลง เพราะปราสาทมันใหญ่อะ เหมือนเราต้องลงไปข้างล่างนี่มั้ง นั่นไง ใช่จริงด้วย โอ้โห ความจำสั้น แรมยิ่งน้อย memory ในการจำ นี้เรามาแล้ว ใช่ทางนี้ เราจะขึ้นไปข้างบนฮะ เราต้องสำรวจให้หมด ทางนี้ โอ้ ทางนี้มีกล่องอยู่ ต้องรีบ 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 ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อึ๊บ อึ๊บ ผมว่าทางนี้น่าจะมีกล่องอยู่ ไป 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 โอ้ย ถ้าหล่นเมื่อกี้ลงลาวาเรียบร้อยเลย ไม่มีกล่อง แต่จริงๆกล่องมันเยอะมากฮะ ถ้าโชคดีหน่อยเราก็จะเจอนี่ฮะ แผ่นเพลง แผ่นเพลงที่สามารถหาได้เฉพาะที่นี่เท่านั้น เป็นแผ่นเดียวที่ บนโลกไม่มี เหมือนวนปะ เหมือนจะวนละ เราต่อขึ้นเลยดีไหม ก็น่าจะดี นั่นแหละนะ นี้เป็นสปอนเนอร์ ปล่อยมันไป นี้ทางเก่า โอเค อันนี้ชั้นสอง อุ้ยนั่นอะไรเนี่ย ขึ้นไปข้างบนดีกว่า อันตราย อันตราย ดีดีดีฮะ เจอ ถ้าเจอหลุมเราอาจจะร่วงไปเลยก็ได้ อู้ ของดีมาก ผิดแผนนิดหน่อยฮะ อี พี นี้ จริงๆแล้วจะไปหา Nether Wart แต่ ตะลุย ปราสาทนี้ก่อน โอ้ เราเจอแหล่งขุมทรัพย์ ทองเป็นสิ่งที่หาง่ายมากที่สุดแล้วฮะเวอร์ชันเนี้ย ผมคิดว่านะ โอบล็อกหมดอะ เอางี้เลยแล้วกัน ถ้าหล่นไปตอนนี้นี่เรียบร้อยเลย ถ้าเราไม่มีเสื้อทองเราจะแย่กว่านี้ฮะ บนนี้เหมือนจะไม่มีอะไร อุ้ย โอ้ ข้อควรระวังนะคือลาวาครับคุณผู้ชม ใส่ชุดทองป้องกันลาวาไม่ได้นะฮะ เมื่อกี้เราเจอแหล่งขุมทรัพย์อยู่ตรงไหนนะ อันนี้เหมือนกรงเลย โอ้ มีทางไปอีกฮะ ก็ไม่มีอะไรอยู่ดีฮะ <laughs> ขึ้นมาทำไมวะเนี่ย ลงไปอีก ค่อยๆเดินฮะ โอ้ เอิ่ม โอ้ เหมือนจะทางไปปราสาทเชื่อมฮะ ข้างล่างนี้ก็เป็นแปลง อะไรสักอย่าง ต้องเจอรูทเชสแล้วแหละอย่างวันนี้ เดี๋ยว โอ้ มัลติช็อตนี่นะ โอ้ ได้ของดีซะด้วย เก็บไว้ก่อน โอเค ฆ่ามันเรียบร้อยแล้วเราก็ขุดได้ ผมนึกว่ามันมีหน้าไม้ แบบล้อสอยเราอะไรเงี้ย ไปทางนี้ก่อน โอเค โอเค ทางแยกไปทางนี้ โอ้ แบบนี้ผมว่าไม่นะ อู้ มาอย่างไหนเนี่ย อย่าลงไปฮะ มันจะยิ่งพาเราหลงไปเรื่อยๆฮะ โอเค โอเค อืม ต้องขออภัยด้วยนะคลิปนี้แบบดูเงียบๆแบบตึงมากเลย ผมเคยมีประวัติกับ ปราสาทนี้มาแล้ว โอ้ โอ้ ผมเคยมีประวัติกับปราสาทนี้มาแล้ว ผมเคยตกตายหลายรอบเลย ปราสาทเนี้ย ตอนผมเล่นคนเดียวนะ โอ้ looting เยี่ยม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  เอาไปหมดเลย เอาไปหมด เอาไปหมด อันนี้ไม่เอาดีกว่า เก็บไว้ เราไม่เจอแผ่นเพลงเลย อะไรครับเนี่ย อืม เหมือนจะขึ้นมาบนยอดสุดละ โอเค ไม่มีอะไร แค่คุณหิน นายคงไม่ทำอะไรเราใช่ไหม โอ้ ไม่มีอะไร นี่ก็ไม่มี ลองมาทางนี้สิ แต่ตรงนี้มีแน่นอน เจ้า เอาหมวกไปด้วย จะได้ครบเซต อันนี้ทำอะไรได้ เดี๋ยวเราจะอธิบายกันอีกทีนะ เหมือนจะต้องเอาไปเผามั้ง สิ่งเนี้ย แต่เราขุดอะ piglin มันจะฆ่าเราแน่ๆ ระวังด้วยครับคุณผู้ชม การที่จะมาที่นี่ อันตรายพอกันนะ ขึ้นชื่อว่า Nether โอเค ผมว่าหมดแล้วแหละ ไม่น่ามีกล่องตรงไหนเหลือแล้ว มันเหมือนเป็นเขาวงกต เราไม่เจอแผ่นซีดี โอ้ เป็นไปได้ไง เรดดอมน้อยเหรอ อ๋อ นี่ไง พูดถึงเจอเลย ใช่ฮะ นี่ นี่คือแผ่นเพลง Pig Step เราสามารถเจอได้ที่นี่เท่านั้นฮะ เต็ม เต็ม เอาอะไรทิ้งดี ทิ้งไป เราสามารถเจอได้ที่นี่ฮะ ไม่สามารถปั๊มได้ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น เราเจอแผ่นซีดีเท่ากับว่าเรา complete แล้ว โอเค อู้ เราเจอนี่ด้วยฮะ Ancient Debris จริงๆแล้วปราสาทเก่าที่ผมลืมมาอัดอะ ผมได้อันนี้มาหนึ่งอัน มันมีสิทธิ์ที่จะ drop ในนี้ด้วย นั่นแหละฮะ เอาอะไรทิ้งดี เอานี้ทิ้งก็ได้ สำคัญกว่าเยอะเลย ฝั่งนี้เรามายังนะ โอ้ เรามาแล้ว ผมรู้สึกว่ามันไม่มีแล้วแหละฮะ งั้นเรากลับไปเก็บของกันดีกว่า จะลงไปยังไงเนี่ยดิ เอาไงดีอะ ฮึบ โอเค ได้อยู่ ฮึด ฮึบ โอ้ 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 แย่ละ มาทางนี้ เราจะต้องกลับไปอย่างปลอดภัยให้ได้ฮะ โอเค เราเจอทางออกแล้ว เยี่ยม ไป เราจะเอาของกลับไปเก็บกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมมากๆเลยนะฮะ ขอบคุณที่ดูจนจบครับ อย่าลืมกดไลค์ กด เอ้ย กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและแรงผลักดันให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย